สวัสดีจ้ะเพื่อนๆมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่องไทยสไปอิตาลีวันนี้จะพามาพอกหน้านะคะ สูตรพอกหน้าสูตรนี้จะช่วยในเรื่องทำให้ผิวของเราขาวกระจ่างใสไวมากๆเลยนะคะ ช่วยลดเลือนริ้วรอยได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ ช่วยลดฝ้าลดกระได้ด้วยนะคะโอเคค่ะใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะโอเคค่ะ เรามาดูวิธีทำและส่วนผสมกันเลยนะคะ ว่ามีอะไรกันบ้างนะคะนี่เลยนะคะทุกคนส่วนผสมของเราตัวแรกเราจะใช้ขมิ้นนะคะ ในส่วนของขมิ้นเขาจะไปฆ่าแบคทีเรียตัวที่เป็นต้นเหตุที่ทำให้เราเกิดสิวนะคะ ช่วยรักษาแผลที่เกิดจากสิวให้หายเร็ว ช่วยให้สิวยุบเร็วนะคะ ช่วยลดฝ้าลดกระได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ ช่วยให้ผิวของเราขาวนวลเนียนอย่างเป็นธรรมชาตินะคะ เราจะใช้ขมิ้นอยู่ที่หนึ่งช้อนชานะคะ ต่อไปนี่เลยนะคะ เราจะใช้น้ำผึ้งนะคะ ในส่วนของน้ำผึ้งเขาจะไปฆ่าแบคทีเรียตัวที่เป็นต้นเหตุที่ทำให้เราเกิดสิวนะคะ จะช่วยให้แผลที่เกิดจากสิวหายเร็ว ยุบเร็วนะคะ ช่วยให้สิวของเรายุบเร็วนะคะ ช่วยให้หน้าของเราขาวกระจ่างใสนะคะ ช่วยลดฝ้าลดกระ ช่วยกระชับรูขุมขนได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ เราจะใช้น้ำผึ้งอยู่ที่หนึ่งช้อนชานะคะ ตัวต่อไปนี่เลยนะคะ คือมะนาวนะคะ ใครจะใช้มะนาวแบบไหนได้เลยนะคะ ในส่วนของมะนาวก็จะมีวิตามินซีที่สูงมากๆเลยนะคะเขาจะมีกรด เอ เอช เอ เขาจะช่วยให้ผิวของเราขาวกระจ่างใสช่วยลดฝ้าลดกระได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ ช่วยให้ผิวหน้าของเราขาวกระจ่างใสไวยิ่งขึ้นนะคะ เราจะใช้น้ำมะนาวอยู่ที่หนึ่งช้อนชานะคะเราก็ใช้น้ำมะเขือเทศแทนได้เลยนะคะ หลังจากนั้นให้เรามาคนส่วนผสมให้เข้ากันเลยนะคะ สูตรพอกหน้าสูตรนี้แนะนำให้ทำก่อนนอนนะคะ เพราะว่าเขาเป็นขมิ้นเขาจะเหลืองนะคะ ใครที่มีผิวบอบบางผิวแพ้ง่ายก็ให้ทดสอบความแพ้ก่อนนะคะ ก่อนที่จะมาใช้สูตรพอกหน้าสูตรนั้นๆนะคะ สูตรนี้สามารถทำได้อาทิตย์ละ สองถึงสาม ครั้งนะคะ ถ้าเขาข้นแบบนี้ให้เราเติมน้ำมะนาวลงไปได้เลยนะคะ นี่เลยนะคะ ใครมีแปรงใช้แปรงใครมี อ่าไม่มีแปรงก็หลังช้อนแบบนี้เลยนะคะ เราไม่ต้องทำเยอะนะคะ ทำใช้ครั้งต่อครั้งนะคะ นี่เลยนะคะ ให้เราพอกหนาๆไปเลยนะคะ หลังจากนั้นให้เราปล่อยทิ้งไว้ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที นะคะ แล้วเราก็ไปล้างหน้าออกได้ตามปกติเลยนะคะโอเคนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตามนะคะ ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ ยังไงก็ให้ไปทดลองทำใช้กันดูนะคะ โอเคค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ มีครีมสูตรดีสูตรเด็ดก็จะมาแชร์ให้ดูอีกนะคะ